โรงเรียนเตรียมทหารที่อยู่ตำบลบ้านนานะครับ ถ้าศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารที่ดังๆตอนนี้ก็คือลุงตุ๊ตู่ รู้จักไหม ลุงตู่ ประยุทธ์ นะครับลุงตู่เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารนะครับรุ่นที่ 12นะครับส่วนพี่เป็นรุ่น 42นะครับ ก็เส้นทางก็คือจะเข้าไปเป็นนักเรียนเตรียมทหารได้นะครับ เดิมนะครับเดิมเนี่ยใช้วุฒิม.3 นะครับแต่ตอนนี้ก็ปรับหลักสูตร ก็เปลี่ยนเป็นใช้วุฒิม.4 ก็คือที่น้องๆเรียนอยู่ตอนนี้นะครับใช้วุฒิม.4 ก็ไปสมัครสอบแต่ว่าปีนี้งดรับสมัคร1ปี นะครับเพราะว่าเนื่องจากปรับหลักสูตรจากม.3 มาเป็นม.4 ซึ่งทำให้ถ้ารับปีนี้นะครับจะต้องมีนักเรียนม.4 เข้าไปเรียนร่วมกับ ที่เคยเรียนอยู่แล้วนะครับที่จากม.3 ที่ไปเรียนม.4 นะครับ หลักสูตรโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยค่อนข้างจะปรับไปปรับมาเพื่อให้ทันกับเขาเรียกว่าสภาพสังคมนะครับเดิมเนี่ยก็ใช้วุฒิม.4 อย่างรุ่นพี่เนี่ยใช้วุฒิม.4 นะครับไปใช้วุฒิม.4 ก็ไปสมัครสอบนะครับสอบได้ก็ไปเรียนม.5 ม.6 ที่โรงเรียนเตรียมทหารจบจากโรงเรียนเตรียมทหารแล้วก็ไปเรียนต่อที่โรงเรียนเหล่าทัพ นะครับแต่ละเหล่า ทีนี้ เมื่อ ของพี่เป็นหลักสูตรเก่าก็ปรับมาเป็นหลักสูตรม.3 ได้ประมาณ5รุ่น6รุ่นนะครับก็คือจบม.3 เสร็จก็ไปเรียน4 5 6ก็คือไปเรียนมัธยมปลายที่โรงเรียนเตรียมทหารนะครับจบจากโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ย ได้วุฒิม.ปลาย นะครับก็คือ ได้วุฒิม.ปลายตามเขาเรียกว่าอะไรนะ หลักสูตรสามัญธรรมดานะครับ ก็ใครจะไม่ต่อเรียนเหล่าก็ได้นะครับมีหลายคนนะครับรุ่นเดียวกันเนี่ยเรียนสอบแพทย์สอบวิศวกรรมก็มีเพราะว่าเป็นหลักสูตรที่ได้รับรองจากกระทรวงศึกษาธิการ นะครับแต่ ถ้าทั้งสี่เหล่าทัพนะครับเรียนฟรี นะครับมีที่พักมีที่กินมีข้าวให้กิน3มื้อเรียนฟรีมีเครื่องแบบให้ฟรีมีเงินเดือนให้ นะครับ15 ถึง 17ถ้าจำไม่ผิดนะครับน้องๆต้องไปเปิดดูรายละเอียดทีหนึ่งแต่ว่านี่คร่าวๆก็คือสมัยพี่จำได้ว่าน่าจะประมาณ15 ถึง 17นะครับก็คือม.4 ม.4 บางคนก็จบอายุ15ก็มีใช่ไหมครับก็คือช่วงพักเกี่ยวพอดี15 ถึง 17นะครับ ก็ไปเรียนเตรียมทหาร2ปีนะครับวิชาที่เข้าสอบในการสมัครสอบแต่ละเหล่าทัพก็คือ สมัครเหล่าไหนสอบเหล่านั้น